ชาลส์ชาลส์โจนส์
ชาว
Motion sensor
ชาวโจรเงี้ย
เอ้ยของง่ายๆทั้งนั้นเลยอะภารกิจเนี่ย
เรือ
โอ้โหมีแต่แบบว่าต้อง ไม่ต้องถ่ายรูปเลยเนาะ
แต่ต้องมา
ไม่ต้องถ่ายรูปเลยแบบง่ายมากแต่ว่าต้องหาไทป์ของผีให้เจอแค่นั้นเอง
นั่นน่ะสิ ซอล เข็ม
เรือ
แต่ดี
อืม
ซอลอยู่ไหนเนี่ย
อโลนนะอโลน
เราไม่มีซอลเหรอหรืออันนี้ซอลเหรอ
นี่ไงนี่ไง
กล่องเนี้ย
ใช่ค่ะกระป๋อง
ใครจะเอาอะไรไปอะ เอา finger อันนี้ยกไป อืม แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนเอาไอ้นี่อืม
เอากล้องไปแป๊บ
อืม
ออกบ้านเล็กใช่ไหม
มีสองชั้นเหรอ บ้านเล็ก
หรือ
มีห้องใต้ดินน่าจะเป็นบ้าน บ้านที่เราคุ้นเคย
บ้านที่เราคุ้นเคย เราต้อง
อ๋อบ้าน tutorial
บ้านที่เ
บ้าน บ้าน บ้านที่เปิดมาแล้วก็ตกใจใช่ป่ะ
รือวางแล้ว
ใช่
motion sensor ไปวาง
อืมอืม ไปหมดแล้วนี่
เอากล้องมาวางวางไว้ เห็นทำอะไร
เออ
เฮ้ยถ้าเกิดอันเนี้ยกด G มันยังไม่วางใช่ป่ะเกลือ
ยัง วางคือกด F อะ
โอเค พร้อม เฮ้ยเดี๋ยว
พร้อม
เอากล้องออกไปแล้วก็เอาอะไรดีสมุดแล้วกัน ใครเอา ลืมเอาไอ้นี่มา ลืมเอากุญแจมา
กุญแจ
อืม
กดได้ยังเนี่ย
ก็ตกใจหมด
กระดูก ต้องกล้องไหมเนี่ย <laughs> เดินไปหากล้องก็ได้
อืม อืม ถ่ายอะไร
กระดูกไง อ่ะกระดูกไม่ต้องถ่ายรูปเหรอ
อ๋อ ถ่ายครับ เรียกว่าถ่ายผิด
เออ อ๋อ เดี๋ยวกล้องจริงแล้วปาไว้เลยก็ได้
ห้องใต้ดินไม่ใช่
ไม่มองไม่เห็นรอยตัวเองเลย โอเคทำไมอืมงง
อืมอืมเฮ้ยทำไมเมื่อกี้มัน
ตรงไหน
ไม่ใช่มั้ง13อยู่ก็16
ต้องประมาณ10
13 5 13
มันต้อง12 หรือ11 10
7
อืม
6โอ้โหชัดเลยตรงนี้สี่
ที่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้
อืม
อ๋อนี่ตรงนี้ ตรงนี้เลยเอสี่เนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้เอ้าตรงนี้ไม่ใช่เหรอห้องเนี้ย
ไม่
เนี่ยแหละเนี่ยแหละห้องเนี่ยแหละ
อ๋อใช่
ห้องนี้เลย
เออใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปออกไปเอา
แต่มันเย็นมาถึง ตรงนี้เหรอ งงทำไมตอนแรกว่า
ห้องใต้ดินไม่ใช่อยู่เช็คแล้วอะ
เอาช่างมันเถอะ
อุ้ย อุ้ย
เอาเกลือ
ลืมโยนของเลยดิ
เดี๋ยวกล้อง
อ๋อไฟปิดไฟแล้ว โยนของแบบ เฮ้ยสี่ เมื่อกี้สี่
เอออืม
ตรงบันได
อุ้ย freezing ได้ปะ
พี่จังวางมุมห้องข้างในดีกว่านะมันจะได้เห็น
กด กดอะไรนะกด F
อืม
ทั้งห้อง
ใช่ไหม
วางมุมห้องข้างในอ่ะเออตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวไปหยิบของเพิ่มครับ
เออ freezing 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 สี่เหรอไม่ห้าใช่ไหมยังไม่ห้าใช่ไหม
มีใครเอาที่คุยไหม
ยัง
ไม้กางเขน เอ๊ะต้องใช้เกลือด้วยนี่
นี่ไงเอาโรยละโรยละ
โอเค
มันต้องมาโรยตรงไหนเนี่ย
หนังสือก็เอาไปแล้วนะ
โรยพอยังเนี่ย
พี่จังเดินมาก็ได้ระหว่างทางเดินห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
เอาตรงไหนอีก นี่นะ นี่นะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ เห็นนะ
มีอะไรอีก
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยมันสามครั้งแล้ว
เออ หมดแล้วป่ะ
หมดแล้ว
ทูบป่ะทูบ
ถูก ต้องรอนั่นก่อนปะรอหมดเวลาปะมีไหม
อืม เอามาเตรียมพร้อม
ไอ้นิ้วมืออะ
เนี่ย
นี่นี่เลย
เออใช่ เมื่อกี้เหมือนจะปาไว้ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ ถือได้แค่นี้ เย็นฝักถือทูบไปอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเอ๊ะไม่ต้องมั้งหรือว่าต้อง
แล้วไม่
ต้องไม่ต้องเดี๋ยวค่อยมาหยิบก็ได้
เผื่อพลาด โอเค
เดี๋ยวไปวางไว้บนพื้นหน้าบ้านแล้วกัน
อุ้ย
ฮะ
อ๋อตัวบังไฟ
อ่ะ
พี่ต่างเอาลายนิ้วมือเข้าไปป่ะ ไปเช็คไปแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ไฟในมือเหรอ ไฟแช็กเอามาแล้ว
เอ้ยเรา
แล้วจุดยังไงนะ
Ghost Orb ก่อนไหมถ้างั้นเช็คยัง
เออหมดเวลายังอ่ะ
อีก55วิ
จะดูก่อนก็ได้
ไม่เห็นไฟกระพริบกระพริบอะไรบน
เออเนาะ
คืออะไรอ่ะ มันคือ Ghost Orb เหรอ เฮ้ยมันนี่ไง Ghost Orb มี
เฮ้ยนี่ไงใช่
Ghost Orb
ชัดเลย
มี Ghost Orb
มันมี freezing ใช่ไหมเราก็ ghost orb
คุณคุณอะ
แฟนทอมแมนอยู่ในเดียวอะ
สามตัว ไป
Phantom Mary อันนี้มัน response to people who are alone
motion ไปติดแล้วปะ
ติดแล้วติดแล้ว เอาเกลือไปอีกอันแล้วกันนะเผื่อ
อืม
เอาไปโยน ลืมโยน EMF
อืม
หมดเวลายัง
หมดเลย น่าจะเกือบเกือบเกือบเนี่ยเข้าไปก็น่าจะหมดพอดีอะ
ชำระได้เลยไหม
ชำระล้าง
อืมได้ไหม แล้วกดยังไงนะเลื่อนเหรอ
กดที่ทูบแล้วกด
กด F
F
S
F เนี่ย
F เออแล้วก็
เอ้ยนี่ไงเอาได้แล้วปะเนี่ย
โยนเออแล้วก็โยนไว้
โยนโยน โยน
โยนลงก่อนทูบดับอ่ะ แล้วก็รอทูบดับแล้วก็ดูว่าภารกิจจบยัง
โอ้ยมองไม่เห็น
ดับแล้วไปดูภารกิจได้เลย
ก็ซ้อมไอ้ เออไอ้อะไรนะ spirit box มันไม่ต้องแล้วปะ
Fingerprint
ทำไมอะ
อ๋อ
ต้องไหมไม่รู้อะเห็นวางอยู่
ต้องสิ
Yurei Mare Phantom
เหมือนจะเสร็จแล้วได้ละเหลือแค่ motion sensor อย่างเดียวแล้วไป
อ่ะไหน
เดี๋ยว
Yurei
Spirit Box
ชื่ออะไรนะ
Writing
Spirit Box อยู่ไหน
รสชาติเอาไปติดยัง
ค่ะชอบ
Phantom
อ๋อที่เราไปวางในบ้านนี่นาลืม
อืมก็เมื่อกี้ไงมันเห็นวางอยู่ก็เลยถาม
อ่ะลืมลืม
เอาเกลือไปอีก
พร้อม หืม โรยเกลือ
เผื่อมัน เอ้ยเกลือเสร็จยังตะกี้
อยากเอ้ยเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหม
อืมเหลือแค่ motion เอ้ยทำไมยังเหมือนจะยังนะ เอ๊ะแต่ทำไมเหมือนเมื่อกี้มันเสร็จแล้วป่ะ
อาจจะเป็นเวทก็ได้นะ เวทมันกลัวเกลือนี่
ไม่ไม่ไม่อยู่ในไม่อยู่ใน choice เวทเนี่ย
อ๋อ
หรือติดสูงไป ทำไม ทำไมอาจจะเตี้ยกว่าที่คิด
Are you here?
อืม
Are you here? How old are you?
Are you here?
เรียกชื่อเลยก็ได้มั้งเพราะว่า
ชื่ออะไรนะ
นั่นสิคาชาคา
อะไร
อ๋อชาลส์โจนส์
โจนส์
ชาวโจรชาวโจร
ชาลส์โจนส์ นั่นมันโจนส์หรือจอห์นส์
โจร
โจนส์โจนส์ Jones
ชาลส์โจนส์ เหมือนมีเสียง EMF เลยปะ
เขาจะไปหลบตรงนู้นนะตรงในตู้แล้วกัน ตรงนู้นที่เดิม
ไปด้วยไปด้วย
อืมไม่หลบในนี้อ่ะในนี้ไม่ดีอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมมันดูใกล้เกินอ่ะไม่รู้อะ
อืมเนี่ยชอบหลบข้างในเลยอ่ะไม่ใช่ในนั้นอะ
หรือตรงนี้เหรอ ก็ได้นะ
ในโรงรถ
เออก็ได้ก็ได้
ได้แหละ
ก็ไปให้ถึงโรงรถอ่ะ
อืม
เปิดตู้ในโรงรถไว้ก็ได้นะ
อืมขนาดนั้นเลยล่ะ
เดี๋ยวค่อยไปก็เปิดก็ได้
เผื่อ
อืม
อืม อยู่เปิดให้ละ
มันจะไม่ทันป่ะถ้าเกิดไปถึงตรงนู้นอ่ะ
ก็แล้วเราต้องไล่ปิดประตูไหมลีน่าหรือปิดแค่ประตูบานนี้บานเดียว
เออ
สองบานเลยดีกว่าถ้าจะเข้าไปในห้องนั้นด้วย
งั้นก็ปิดให้หมดเลยแล้วกันตอนเดินอ่ะ
ใครเป็นคนปิดประตูพี่จัง
ไม่แต่จริงๆเรา
คนสุดท้าย
ไม่ต้องเรียกชื่อมันก็ได้ว่าให้มันตอบอย่างเดียว
เออ
แต่เรียกไปแล้ว
เอ อ
Are you here?
เรียกไปก็ได้ จะได้เกี่ยวกาด
ตอบอะไรเฮีย
Shall we leave?
เขาไปหลบตรงนู้นแล้วกัน
อืม
หรือไม่ดีว่ะ
หรือที่จริงไปหลบใต้ดินก็ได้นะห้องใต้ดิน
Are you here? Give us a sign.
เฮ้ย
เฮ้ยมันตอบปะแต่มันไม่ได้ขึ้น
เราเล่น
จังพี่จัง
เขา
เมื่อกี้พี่จัง
พูดเอง
สายกาด
เมื่อกี้พี่จังพูด
เฮ้ย เสียงเหมือนหัวใจปะ
ไม่
ไม่นะ
เทียนพี่อีกแล้วเหรอ
หรอ นี่น่าจะคิดมากไป Are you here? แล้วตรงเนี้ยตรงนี้คืออุณหภูมิต่ำด้วยป่ะหรือไง
ไม่ต่ำปะต่ำแค่ตรงนู้นนะ
อ่ะแล้วเราไม่ต้องไปพูดตรงนู้น
ก็น่าสิ เอามาทุกคนเดินมา
มาไปพูดตรงโต๊ะกินข้าวกันเลย
ยืนคนละมุมไหมเผื่อมันออกมา
Are you hungry? อุ๊ยใครเปิดประตูอะไร
เอาบอกยืนคนละมุมนี่ก็มาอยู่มุมเดียวกัน
ไม่ก็จะได้รู้ไงว่า motion sensor มันไอ้นี่ไง
เฮ้ยเขียว
Are you hungry?
หืมมีความเขียว กับที่ไม่ใช่ยู
อยู่ไหนกันเนี่ยอืม
ดูปลอดภัยมากอะตรงเนี้ ย
Where are you? ปลอดภัยจริงหรือเปล่าเถอะ
ขอไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมา
Are you here?
Give us a sign.
เออ เออ โอ้ยกุญแจขโมย
ทำอะไรกุญแจนั้น
ไม่รู้
อุ้ยอ๋อไม่ใช่
มีขนมปังให้กินไหมเนี่ยเริ่มหิวละ
อืม เราต้องปาของใส่มันนะ
เรด คิง
Are you here?
นี่นะ
อืม
อืมใครทำอะไร
ใครเปิดประตู
ไม่
เสียงปลาจานเปล่า
หรอนั่นเสียงประจานเหรอเนี่ย
อืม
ไม่น่าใช่
เฮ้ยไม่
เอาใหม่ก็ได้
อะไรอ่ะ
คึบ เออจริงด้วย เงียบกริบ
Are you here?
Are you here?
ไม่จังไปอยู่ตรงนั้น
เอาก็จะได้แยกแยกกันหน่อยไง
อืมจะได้แบบมองว่าอยู่ข้างๆเราหรือเปล่า
Are you here? เดี๋ยวเราต้องหาอะไรบ้าง fingerprint ป่ะ
เอามาอยู่นะคะ
อ้าว fingerprint กับอะไรดีจานเงี้ยเหรอ มันไม่เขียนด้วยนะ
หรือตรงกระจกหรือตรงกระจกไง
Are you here?
สวิตช์ไฟด้วยสวิตช์ไฟ
เช็คสวิตช์ไฟ
มีไฟอยู่ไหน เนี่ยเหรอ
กับประตูห้องที่มันอยู่ใกล้ๆอ่ะประตูห้องเก็บของกับห้องใต้ดิน
นี่เลย
ก็อย่าลืมหน้าต่าง
เช็คหน้าต่าง เอ้ยมันไม่มีโอกาสเป็น fingerprint แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหมหรือไง
มีแล้วนี่
ใช่ไม่มีโอกาส ทิ้งเลย
อ๋อ
จำได้แค่แมนเลย Phantom
แต่ Spirit Box ก็ได้
Spirit Box
ซึ่ง
EMF
กับอะไร
ใช่
5 EMF
แบบเนี้ยน่าจะ Phantom ปะ
Spirit Box Writing แล้วก็อะไรปะ
Lighting เออ
EMF
ไว้ไม่ใช่แล้วไง
แล้วใครถือ EMF
EMF
writing มัน
ชุดเดิมที่เดาผิด
อ๋อ สามสามยูถืออยู่ลืม ตะกี้สาม
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวยูถือไว้ตลอดอยู่ แล้วนะ
Are you here? Where are you?
พูดเสียงอะไรอ่ะเสียงฟ้าผ่าเหรอ
น่าจะ ทายากอยู่เลยอยู่
โอ้ย
ฮะ
Are you here? หรือว่าเราไม่ได้ถามอยู่ในเขต
เฮ้ย
จัง
อะไร ก็เรียกชื่อมันไง จะได้มา
เฮ้ยกระพริบกระพริบกระพริบ
เฮ้ยเฮ้ยหันหันหัน
กระพริบกระพริบ
มาเร็ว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 
ปิดประตูปิดประตู
ประตู
เอาเย็ด
เดี๋ยว พี่อันเข้ามายัง
เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ
ไปแล้วเขา
เฮ้ยเปิดมาดิ เรียบร้อย
เอามาไหม ไม่เข้าปิดละ
ใคร พี่อันนั่นไง
มาแล้วมาแล้ว
เอาเย็นเข้ามาว่า เข้า
เข้าด้วยเข้าด้วย พี่อยู่กับใครเนี่ยอยู่กับพี่เอ็น
หันหน้าเข้ากำแพงนะกำแพงแบบกำแพงหลัง
ไม่รู้กำแพงไม่กำแพงพี่อันเลย มาแล้วว่า
พี่อันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
มันหายแล้วนี่
จริงๆเราใช้เวลาแอบนานมากอะ
หายแล้ว
หายแล้วหายแล้วแต่ใช้เวลาแอบนานมาก
อุ้ย
หึ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยประตูเปิดเหรอ
มีการเปิดประตูให้ด้วยนะ
พี่เปิด
ใครเปิดนะ
อันเปิด
เอาเหรอ
อันเปิดเข้ามา
อ๋อเอาโถ
EMF เท่าไหร่เมื่อกี้เสียง EMF
ไม่ห้าไม่ห้าตะเกียยังไม่ห้า
มันหันแล้วเหรอยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ ไม้กางเขนก็ไม่หายด้วยเฮ้ยกระพริบอีกแล้ว
นั่นอีกแล้ว
ไม่ติดเหรอ
กระพริบอีกแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ยุปิดเอง
เฮ้ย
เออเสียงมาเสียงมา เอือกตาย
ใครตาย
ตาย
ไม่
ทำไมพี่ต่างตายอ่ะ ตายในล็อกเกอร์ด้วยอ่ะ
นั่นสิ
พี่จังวิ่งแอบใช่ไหมล่ะกดชิป
ถ่ายศพให้ละ
นั่นน่ะสิ
ทำไมตายอ่ะ
เอ อ ซื้อของโอ้ยตกใจหน้าตัวเอง ดูดิ
เดี๋ยวนะ
เห็นแล้ว
ตายอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะ
ตายอยู่ในล็อกเกอร์ เอาแต่
ทำไมตายในล็อกเกอร์ได้เลยเหรอ
ยูตาย
ไม่พี่จังไอ้นี่อ่ะพี่จังวิ่งวิ่งมาแอบใช่ไหมล่ะ
แต่ตะกี้เจ๊ก็วิ่งนะ
เนียนก็วิ่ง
ตะกี้เจ๊ก็
เออ
เมื่อกี้อันก็หันหน้าเข้าไปเนี่ยตรงเครื่องมือพอดีอะ
ดูใน Discord แล้วจะรู้ ฝากถ่ายรูปเขาด้วยนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ไม่ตะกี้อยู่หลังกับพี่จังนะพี่จังเข้าไปแอบในตู้แล้วยูยังไม่แอบเลยยังวิ่งอยู่เลย
อืมแสดงว่ามันเล็งคนเดียวเหรอ
ไม่น่านะ
ตุ่มไง
น่าจะเป็นเพราะ แบบเปิดรอปะ
อืมอืม
แบบเพราะเราใช้เวลาในการเดินเข้าห้อง
นั่นน่ะสิ
ไม่
นี้นานมาก
นั่นน่ะสิ
ไม่แต่ หืมประตูเปิด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้
เฮ้ยอยู่หน้ายูเลยอ่ะ
ไหนอีกแล้วเหรอ
เนี่ยเอออยู่หน้ายูเลยอ่ะ
เมื่อกี้อยู่หน้าเจ้เลยอ่ะ
ได้ยินเสียงด้วย
ใครถ่าย
แล้วแบบ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ว้าร์ปกลับไปแล้วว้าร์ปกลับไปห้องว้าร์ป
ไปไหนแล้ว นี่อยู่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 นี่
อยู่นี่อยู่นี่
ใจเต้นแรงมากถ่ายแล้ว
อยู่มุม
เอ้
ถ่ายแล้ว
อยู่มุมห้องอยู่มุมห้อง
ยมุมนั่นไง
อยู่มุม
เห็นแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วไปกลับ
เออ เราไม่แต่เรายังไม่รู้เลยเอ๊ะ
กลับ
เดี๋ยวเรากลับเลยดีไหม
เห็นไหมมันไม่ห้าตอนที่มันล่ามันไม่ห้า
งั้นก็ Spirit Box
ไม่เกี่ยว นี่ เอ Spirit Box ก็ไม่ตอบก็เดาเอาแล้วกันว่าตัวอะไร
กลับเถอะกลับกลัวแล้วไม่เอาแล้วไป
ป่ะ
ตึกตึกตึก
ตะกี้ใจเต้นแรงมาก
เฮ้ยกี้มันอะไรมันเร็วกว่ากันเนี่ยเดี๋ยวนะ มาทางนี้เหรอแล้วมาอย่างนี้อุ้ยเหมือนจะ
ไปไป
เฮ้
มาอีกแล้ว
เสียง
มาอีกแล้ว
ย
มาแล้ว
มาอีกแล้ว โอ้สวัสดีครับ
ผีรุ่นพี่
มาอีก แล้วมา
Are you here
เคลียร์แล้วเนี่ย
ก็มันไม่ตอบอ่ะ
หายไปแล้ว
เออคือกลับกันเถอะทุกคนไม่ไหวแล้ว
คนที่ตายนะสบายแล้วแต่คนยังอยู่เนี่ย
เออ
ปิดตู้ได้ไหมอาย
เฮ้ยเก็บกุญแจด้วยนะตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ย เคยใช้ประโยชน์ เดี๋ยวไปดูให้
เดี๋ยวอยู่ในตู้กันสามคนเลยนะตอนนี้
ใช่
แล้วประเด็นคือไม่อยู่ตู้กับศพด้วยนะอยู่ตู้กับแบบคนเป็น
ยังไงดี
ทำไมตู้มันปิดไม่สนิทวะเนี่ยดูข้าง
อุ้ย
ไม่ไปอ่ะ
บนดิ
เสียงเขาเดินเหรอเสียงคนเดินวะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
อะไรเปิด
ไม่จะขึ้นไป
เดี๋ยวนะมันเหลือแม่กับแฟนทอมใช่ไหม
ไม่ออกมากันเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
ทำอะไรเลยเหรอ
เขา
ใครนำเลย
ยิ่งอยู่นาน sanity ยิ่งลดเยอะนะ
อ๋อ
ยูแบบไปละค
เอาเนี่ยว่าเดี๋ยวนำทางให้ ไปแล้วไปแล้ว ทางสะดวก
พี่จังโยนสามารถเก็บจานมาโยนได้
กระพริบ กระพริบกระพริบ
หัน
มันยังไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เห็นเฮ้ยคนเนี้ยออกซ้ายออกซ้ายเดินอันเหรอใครอะ หรือใครเนี่ย อุ้ยอุ้มมาแล้วตายเรียบร้อย
เอ้ย ใครตาย
ใครตาย
พี่อัน
เออโดน
โอ้ย
พี่อัน
บีบ
วิ่งออกจาก
แอบ
คอ
บ้านวิ่งออกจากบ้าน
พี่อ่ะ
แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
วิ่งออกจากบ้านเลยวิ่งออกจากบ้านเร็ว
มาเร็วเย็นซ้ายซ้ายตรงตรง มันมาแล้วข้างหลังข้างหลังเร็วเร็วมาเร็วข้างหลัง
ใช่เหรอเดี๋ยวใจเย็นจัง
วิ่งวิ่ง
ข้างหลังอะไรล่ะมันยังไม่หันเลย ดู
ๆเอาจริงๆพี่จังปาของใส่เพื่อนได้นะเพื่อนจะเห็น
เออ เฮ้ยใครอะ
พี่จัง
เฮ้ยผีเห็นผี
อีหันผี
ที
มันหันเหรอไหน
เปล่ารอเล่นเฉยๆ
ไม่ทันเลย เฮ้ยอย่างน้อย
ไงสรุปตัวอะไร
นั่นน่ะสิเย็น
EMF ไม่เห็นไฟเลยหรือของอยู่มันพังวะเนี่ย
Spirit Box เปล่า
Spirit Box แต่มั้งหรือจะตอบคนละตัวเฮียน
Phantom เหรอ
อืมแล้วหนังสืออ่ะมันไม่เขียนเลยเหรอเมื่อกี้
หนังสือไม่เขียนเนี่ยไม่น่าใช่
แต่มันล่าบ่อยมากเลยนะ หรือว่า sanity เราอ่ะ
มัน ลำหมดไง
อ๋อเออเย็นนี่สูงจังนะ ทำอะไรมาเนี่ย
เราเหลือกันสองคนอีกละ
ไม่รู้อ่ะ
แอบกินยาเหรอเย็นเนี่ยหายไปขวดหนึ่ง
ไม่ได้กินยา อืมเดี๋ยวดิ
หรือจะกินยาแล้วกลับเข้าไป
เนี่ยอาจจะรีบวิ่งไม่เห็นหันไปคุยกับมันมั้ง
หันไปคุยกับมันด้วยเหรอ
Spirit Box ก่อน
ก็ที่หันไปถามมันไง อายุเฮียเนี่ย
หรือ Phantom อ่ะ แม่
แต่ถ้าดุดุน่าจะแม่ปะ
อืม
ดูดูน่าจะแม่แม่บอกว่าไอแท็กเยอะใน
Most powerful in the dark
เนี่ยแล้วมันก็ มาบวกจังได้ทันทีเลยด้วย
Increase chance attack Turning light on เอ้ยเปิดไฟใส่แมว มันจะ lose chance to attack
อ๋อหรือว่าตอนแรกเราเปิดไฟฉายไว้มันเลยไม่โจมตีปะ
แต่เราก็เปิดไว้ตลอด
ไม่จน sanity เราลดลงเยอะๆนี่
อาจจะ
เอาไงอะ
อืมแม่กับอะไรนะอีกอันหนึ่งอะ
แฟนทอมปะ
เป็นท่อม
แมยูเลแฟนทอม
ไม่น่าอยู่
เอ้ย แม่
ไม่ใช่
ใน
แม่มีความเป็นไปได้
งั้นแม่เลย
แม่นะ
คนละตัวก็ได้ไม่มีใครว่า
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองมาเป็น
พร้อม
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอ่ะ
อืม แม่ก็ได้มาแม่เลย
แม่เหรอคะ
แม่ไปก่อนเลย
ไม่รู้นะ เดาเฉย
งงมากที่จังตายมันวิ่งเข้ามาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆนั่นน่ะดิ เพราะว่าเขาวิ่งมาแบบว่ากลางๆนะ
อืม
แต่อยู่ข้างหลังพี่จังไง
อืมแล้วอยู่ก็ตาย
แต่พี่จังตาย
เอือกผิดไม่ใช่แม่
แฟนทอมอีกแล้วอ่ะเอ้าอยู่เลย
เขียนหนังสือ
มันไม่เขียนนี่
อื ม
Welcome back. There's some jobs ready for you.
มันไม่เขียนใช่ปะที่เราดูกันเนี่ย
อืม
ไม่เขียน
ไม่ได้ดูอีกทีหนึ่งเลยอะของหายเกลี้ยง แต่เงินเป็นพัน
อืมแต่เงินเหลือเยอะไม่เป็นไร โอ้ยน่ากลัว
ป่ะเดี๋ยวเขาพอละ
โอเค
ปีหน้าจะเล่นปะ
จะเล่นต่อกันปะ